ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับปูนการแชร์ แนว โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการ อัปเดต พลังตัวละครกัน ทั้ง 6 ตัวของเรานะครับผม เนื่องจากในคลิปที่แล้วผมก็รีวิวแบบไม่ละเอียดนะครับผม โอเคเรามาเริ่มจากโกลเด้นบอลนะครับ คำว่าพัฒนาก็ ทะลวงกรอบทอง1จุดแล้วนะครับผมกำลังพยายาม ทำกรอบทองบวก2เนาะ skill limit ที่12เลเวลก็70 70หมดเลยนะครับผม ปลดขีด5ดาวครับ ก็ไม่คิดที่จะทำขึ้น6ดาวนะครับผม เพราะมันตก beta แล้ว ส่วนดาวม่วงก็3ดาวม่วง ประวัติก็รับไป3ช่องนะครับผม ทักษะก็ประมาณนี้นะครับผม อันแรกก็ปลดไปแล้วนะ อัน2ก็ตามนี้อัน3ก็ยังไม่ได้ปลดนะครับผม เพราะว่าทรัพยากรไม่พอ คำว่ากราดก็ ไอเทมเฉพาะ2ดาวเลเวล79กับตาเฉพาะ2ดาวเลเวล76นะครับผม อุปกรณ์ โจมตีอัตรา critical แล้วก็มีป้องกันมานิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เป็นโจมตีความเร็วนะครับ โจมตีอัตราลด damage แล้วก็โจมตี นะครับว่าเซตนี้ก็ ถ้านี้มันเป็นโจมตีแล้วก็อัตรา damage อีกอันหนึ่ง จะดีมากๆเลยนะครับผม กราดบรับ เพิ่มพลังโจมตีพลัง HP ผลแม่นยำพลังโจมตีลดป้องกันแล้วก็พลังโจมตีนะครับผม ชิ้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรเด่นก็มี HP 3% อันนี้ก็ไม่มีจะใส่เลยนะครับผม โอเคซึ่ง stat ของมันก็ตามนี้นะผม พลังโจมตี 123,000 นะครับ ป้องกัน 23,000 HP 41,000 นะครับผมแล้วก็ ความเร็ว 251 อัตรา critical 42% ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคต่อไปอาชูร่าคาบูโตะของเรานะครับ วันนี้ผมอาจจะเก่งเสียงนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าเสียงทำไมมันถึงเก่งนะครับผม คำว่าพัฒนากรอบทอง2จุด เลเวล76นะครับผม skill limit ที่10ปลดขีด4ดาวครับผม ตอนนี้ก็กำลังฟาร์มทำขึ้น5ดาวนะครับ ตรงดาวม่วงก็ใกล้จะขึ้นแล้วนะผมอีกนิดนึงนะครับ ประวัติก็รับได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนทักษะก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรเยอะมากเลยนะครับผม เพราะว่า กำลังเก็บกระป๋องม่วงไว้ในการทำกิจกรรมใหม่ของเดือนนะ กราดนะครับผมก็ เลเวล70กับ77นะผม2ดาวทั้งคู่นะครับ อุปกรณ์ HP ความเร็ว HP ความ พลัง HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังโจมตีนะครับผม ชิ้นนี้ก็เป็น HP อัตรา damage นะครับเหมาะใส่ให้เจนอส V2 นะครับผมแต่ผม ไม่มีนะครับ นี่ก็เป็น HP ป้องกันนะครับผมถ้าเป็น HP เปอร์เซ็นต์นี่ ด้วงผมน่าจะถึกกว่านี้เยอะเลยนะครับผม การ์ด buff ก็ตามนี้นะผม เพิ่ม HP 4% โบนัส speed 9% ลดป้องกันพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็พลังป้องกันนะครับผม ชิ้นนี้ก็ตามนี้นะครับผมเพิ่ม HP กับพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน stat ก็ตามนี้นะครับผม HP 609,000 พลังโจมตี 63,000 แล้วก็ป้องกัน 26,000 นะครับผม ความเร็ว 246 อัตรา critical 10% ที่เหลือก็ตามนี้นะผม ต่อไปแทงท็อปมาสเตอร์
対空攻撃手段を持ってるんだ。
กรอบทอง 1 จุด พลัง 205,000 นะครับผมเลเวล 69 skill ก็ limit ที่ 10 นะครับผมอย่างอื่นก็ 60 หมดเลย ปลดขีด4ดาวผมพยายามทำขึ้น 5 ดาวอยู่ ตรงดาวม่วงนะครับผมปลุกตื่นก็2ดาวม่วงครับ ประวัติรับไปอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็พัฒนา อยู่ในเกณฑ์พัฒนานะครับผม ช่วงนี้ทรัพยากรก็พยายามดองไว้รอตัวเบต้านะครับผม
新た使いだから。俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ไปการ์ด ก็อย่างละ2ดาวนะครับผม เลเวลก็ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ ผมให้ความเร็ว6ชิ้นเลยนะครับ ให้ความเร็ว6ชิ้น กราฟบารับ เพิ่ม HP เพิ่ม HP อันนี้ผลแม่นยำที่ไม่มีผลนะครับ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
อันนี้ก็มีพลัง HP กับพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ลดป้องกันลง โอเค stat ก็ตามนี้นะผม พลังโจมตี 52,000 ป้องกัน 24,000 HP 503,000 ความเร็ว 387 อัตรา critical 10% นะครับผม ความเร็วนี้ก็ เร็วอยู่นะครับผมก็ถือว่าเร็วนะครับ เพื่อที่จะให้สร้างโล่ ปกป้องแถวหลังเรานะครับผมหรือว่าเอามา ป้องแถวหน้าก็ได้นะ ต่อไปราชาทะเลลึกนะครับผม ก็กรอบทองบวก1นะครับเลเวล71 skill limit ที่8นะครับผมปลดขีด3ดาวครับ ปลุกตื่น2ดาวม่วง ประวัติรับไว้1อันนะครับผมทักษะก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะครับ การ์ดนะครับผมก็อย่างละ2ดาวนะครับ เซตก็ใส่เซตป่าเถื่อนนะครับผม โจมตีต้านทาน HP เปอร์เซ็นต์กับพลังโจมตีอันนี้เป็น HP ความไว นี่เป็น HP นะผม การ์ด buff ก็ตามนี้นะครับ Stat ก็ HP เกือบ 400,000 นะผมพลังโจมตี อนาคตผมอาจจะมีคอนเทนต์แบบ ลองใส่เป็นพลัง อุปกรณ์ลองใส่เป็นพลังโจมตีดูนะครับผมว่าจะแรงกว่า เลือดหรือเปล่า โอเคต่อไปเป็น
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって。
วัคซีนแมนนะครับผม ตอนนี้ผมได้ปั้นอะไรเยอะนะครับผม กรอบทอง skill limit ที่9ผลขีด3ดาว ปลุกตื่น2ดาวม่วง ประวัติเราไป1ช่องทักษะก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรนะครับผม ดาร์ตนะครับ อย่างละ2ดาว อุปกรณ์ เน้น HP นะผม HP อัตราลด damage นี้ก็เน้นเป็น HP นะครับผม มา คุณสมบัติ HP 380,000 นะผม พลังโจมตี 48,000 พลังป้องกันเกือบ 20,000 นะผมความเร็ว 214 นะ
私は人間どもが環境汚染を
แล้วเราก็มาถึง
俺は
ตัว 6 ดาวตัวแรกของเรานะครับ skill ก็กรอบทองนะผมใช้การแชร์เลเวลตรงนี้นะ นี่ ก็ limit ที่ 9 นะครับผม ปลดขีด 6 ดาวนะครับผม ถ้ามันมีเศษเหลือก็อาจจะทำขึ้น7ดาวตันเลยนะครับ ปลุกตื่น1ดาวม่วงนะผมไม่อัพต่อนะครับ ประวัติรับไป1ช่องทักษะไม่ได้เปิดนะครับผม เศษก็ไม่มีสักดาวนะครับ อุปกรณ์ตามนี้นะครับผม การ์ดบัฟก็ตามนี้นะครับ โอเค คุณสมบัติก็ตามนี้นะผม HP 300,000 พลังโจมตี 50,000 ป้องกันประมาณ 20,000 นะครับผม แล้วก็จะมีบีทคิงนะครับผมเอามาในการตีวอสนะ
決して手は抜かぬ。
ก็แต่ตามนี้นะครับผมผมจะไม่อธิบายแล้วกัน นี่ ตามนี้นะผมเอามาตีบอส ตามนี้เลยอันนี้ใส่พลังโจมตีมา แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผม จะทำการใช้เลเวลแล้วก็อัพ มันไปนิดหน่อยนะผมนี่ตรงนี้ การ์ดบัฟอย่างละ1ดาว มันเหมือนการดองของให้ทัตสึมากินะครับผม แต่อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนนะผลแม่นยำนี่เอามาให้ติดสถานะฟอส ความเร็วจะได้ออกเร็วๆ อัตรา critical จะได้มีคิและแรงๆแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เป็นออฟที่กำลังวางไว้นะครับ มา วันนี้นะผมก็จะมา ไต่ลานประลองกันสักหน่อยนะครับ โอเค ไต่ลานประลองตรงนี้นะครับผม โอ้ใส่ตามาวิดพื้นนะครับ โอเคจะเล่นสักรอบหนึ่งให้ดูนะครับผม นี่ทีมก็จะ ตามนี้นะผมจะเอาวัคซีนแมนเข้ามาแทนนะ คนที่จะสู้นี่ก็มีแต่คนตึงๆเลยนะครับผม เอาคนนี้ละกัน แล้วก็เอา นี่ โอเคตามนี้นะผมเราลองกดสู้เลยนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า เล่นสักรอบหนึ่งนะครับผม แล้วค่อยตัดจบนะ จะมาดูคอมโบของผมนะครับผม ผมจะให้แทงท็อปเร็วแบบเร็วเลยนะผมเพื่อสร้างโล่นะ ส่วนเจ้า โกลเด้นบอลจะรอก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าใส่ความเร็วเกินไปมันจะไม่ได้ออกอันตินะครับเพราะผมใช้เป็นคอราชาทะเลลึกนะ โอเคตีมา370,000นะครับผมนี่ติดต้านทานแล้ว มาดูครับว่าจะติดต้านทานอีกหรือเปล่า โอเคครับผม ด้วงผมจะได้อันติสแมัชเพื่อหิวเลือดนะครับ อันติประมาณ750,000แรงเลยนะครับผม แทงท็อปผมจะแตกหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ แทงท็อปผมก็ แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เท่ากับว่าตอนนี้ ตึงมากเลยนะผมตอนนี้ ต้องหวังให้ด้วงผม สะท้อนได้เยอะๆนะครับ แถมฝั่งเขาก็ได้ด้วงอันติด้วยนะครับผม โอ้โหแล้วราชาทะเลลึกผมก็ไม่ได้ออก skill นะครับ อย่างนี้ซวยแล้วนะครับผม เราต้องให้ด้วงเราสะท้อนเก็บ ตัวหลังไปนะครับผม โอเค หน้ากากหวานเขาน่าจะ ไม่รอดนะผม ด้วงผมแตกนะครับ โอ้ ตึงมากเลยนะผม เหลือด้วงเขาที่ถึกมากเลยนะครับ ไม่น่ารอดนะครับผม แล้วอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับ เพราะเขามีซุปเปอร์ดักชัยลดทอน damage ของผมใน ช่วงแรกๆนะครับผม เรียบร้อยนะครับไม่สามารถเก็บด้วงเขาได้
みんなが俺の肉体を見ている。
แถมจรวดละลอยเขาได้ ulti ด้วยนะผม ยิงเอาไม่ย่อท้อนะครับผม แล้วก็โดนต่อยปิดฉากมานะครับ โอเค ก็ตามนี้นะผมเราก็มาอัปเดต พลังแล้วก็ตัวละครของผมกันสักหน่อยนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ